ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูรายละเอียดงานลักไก่นะครับผม ตรงนี้ผมจะไม่ใช้เป็นลูกหมุนนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าลูกหมุนนะครับ ความใหญ่สุด 4O 5O มันใส่หลักเลสตัวนี้ไม่ได้นะครับ รูลูกหมุนนะครับ ไม่มีตัว 5O 6O มันไม่ค่อยมีขายนะครับ หรือว่าจะมีแต่ว่าหายากนะครับ ตัว 4O 5O นี่ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าท้องตลาดเราผมเห็นแค่น่าจะ 4 กับ 5O มั้งมันใส่ไม่ได้นะครับ มันต้องหาลูกหมุนแบบนี้มาใส่นะครับ นะครับ ส่วนหลักก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ เจียปลายแหลมสวยๆให้เลยนะครับผมมีพี่ๆน้าๆถามเข้ามาว่าตรงนี้จะหลุดไหมนะครับ ผมไม่ได้ใช้เป็นกาวร้อนนะครับรับประกันครับไม่มีการหลุดแน่นอนนะครับ ถ้าหลุดยินดีคืนเงินเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นกาวสำหรับ ประกอบเบ็ดนะครับ ประกอบคันเบ็ดนะครับ มันจะเป็นกาวที่ติดแล้วไม่มีหลุดนะครับผม คือดีกว่ากาวร้อน 5 เท่าเลยนะครับ กาวร้อนหยอดไปมันกรอบนะครับ มันสามารถหลุดได้เลื่อนได้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่กาวร้อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆที่ถามกันเข้ามานะครับ รับประกันนะครับ ถ้าตรงนี้เลื่อนหลุดหรืออะไรนะครับ ยินดีคืนเงินเลยนะครับผมนะครับ อัดกาวให้อย่างดีดีกว่ากาวร้อน 5 เท่าแน่นอนนะครับผมนะครับ หลักเลสใหญ่นะครับผม ราคา 150 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งใครหาอยู่ก็สอบถามได้เลยนะครับ เคลือบแลกเกอร์เงาๆให้เลยนะครับแลกเกอร์ 2K นะครับผม ใครหาอยู่ก็สอบถามได้ครับ